สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ อันนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ถ้าใครไม่ทราบลัคนาราศีก็คือไปตรวจเช็คได้นะคะ มันจะมีโปรแกรมสำเร็จรูปอยู่นะคะ ไปเช็คกรอกวันเดือนปีเกิดแล้วก็จะทราบลัคนานะคะ ถ้าราศีก็ดูตามวันเกิดดูคลิปได้เลยนะคะ ดูทั้งสองคลิปใช้ควบคู่กันได้นะ <coughs> ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะเลือกไพ่ให้ก่อนนะ <coughs> ทั้งหมดห้าใบนะคะแล้วก็อาจารย์ฝากช่องใหม่ด้วยนะคะ <coughs> ช่องอาจารย์จักษุทิพย์พิชิตกรรมนะคะ ชื่อนี้นะ เดี๋ยวให้น้องขึ้นชื่ออะไรไว้ให้ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เผื่อมีคลิปอะไรใหม่ๆนะคะ แต่ว่าช่องจักษุทิพย์พยากรณ์ยังอยู่นะคะ ยังไม่ได้ไปไหน แต่ว่าเราจะเพิ่มเพิ่มช่องอะค่ะ นะ แล้วก็เดี๋ยวช่องนี้อาจจะเป็นลงแบบเก็บความรู้อะไรอย่างเงี้ย ความรู้ต่างๆ ความรู้ทั่วไปให้นะคะ แต่ว่าคลิปการพยากรณ์อีกหน่อยก็จะไปลงช่องนั้นนะ ไปกดติดตามไว้เลยค่ะ คลิปพยากรณ์มาก็จะได้ดูที่ช่องนั้น อยากได้เก็บความรู้อะไรก็มาช่องนี้ นี่นะคะ ในส่วนของชาวเมถุนนะคะ ชาวเมถุนเนี่ย ดาวพฤหัสเป็นเกษตรจรอยู่ในภพปัตตนินะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักใหญ่ๆนะคะ ในส่วนของเรื่องงานของชาวราศีมิถุนนะคะ อืม อ่าเดี๋ยวเรามาดูไพ่เศียรกันนะคะ อันนี้ก็คือว่าจะได้หนุมานนะสองใบเลย อันนี้เบอร์สิบแปดอันนี้หนุมานนะคะอันนี้เป็นเศียรหนุมาน อันนี้จะเป็นหนุมานนั่งเมืองหรือหนุมานครองเมืองนะคะนี่สังเกตตรงชฎานะ แล้วก็อันนี้เป็น ปู่พญานาคนะคะ ชื่อปทุคะนาคราชนะคะ หรือบางบางบางคนเขาก็จะเรียกว่าปู่ปทุคะเฉยๆนะแล้วก็อันนี้จะเป็นพระแม่ลักษมีกับพระนารายณ์โอ้โชคดีมากเลยอ่ะชาวมิถุนนะเดี๋ยวจะบอกว่าโชคดีแบบไหน ขอเล่าประวัติหนุมานนั่งเมืองแป๊บหนึ่งนะเอานิดเดียวพออ่าก็คือหนุมานครองเมืองหรือหนุมานนั่งเมืองเนี่ยก็คือว่าเอ่อนั่งเมืองอยุธยานะศรีอยุธยาบางคนเรียกบางคนเรียกศรีอยุธยาก็มีนะแต่คือเวลาหนุมานแบบคือนั่งเมืองออกว่าราชการหรืออะไรก็ตามแต่อะไรประมาณเนี้ยคือจะร้อนตูดอะพูดง่ายๆนะร้อนตูดร้อนก้นไปหมดนั่งอ่านไม่ได้นะก็หนุมานก็เลยคิดว่าเนี่ย คงเป็นเพราะแบบตีตนเสมอพระรามหรือเปล่าก็เลยทำให้ตัวเองแบบกระสับกระส่ายร้อนก้นร้อนอยู่ไม่ได้ก็เลยไปทูลทูลคืนยกคืนให้เลยคือไม่เอาแล้วอะไรประมาณนี้ทีนี้พระรามก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหาที่ใหม่ให้พระรามก็แผงศรไปพอแผงศรไปก็ไปตกอยู่ที่เขาเก้ายอดอะนะแล้วก็หนุมานไปดู แล้วพระรามก็เลยแบบว่าให้สร้างเมืองใหม่แล้วก็ประทานชื่อให้ชื่อเมืองนบบุรีนะไม่ใช่รบบุรีนะคะนบนอนหนูนบบุรีนะแล้วก็ให้หนุมานอ่ะคือก็นั่งอยู่ที่เมืองนั้นอ่าก็เลยมีความสมบูรณ์คืออยู่ได้แบบเป็นปกติแล้วพระรามก็แบ่งไพร่พลม้าเมืออะไรพวกนี้นะแบ่งไปให้หนุมานอะไรประมาณนี้นะทหารทหารอะไรประมาณสร้างกองทัพต่อไปนะอันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะคะส่วน ปู่ปัทุคะนาคราชหรือ หรือปู่ปัทุคะเนี่ยนะคะปัทุคะนาคราชเนี่ยก็คือท่านจะมีเจ็ดเศียรนะมีเจ็ดเศียรแล้วก็คือ ตามตำนานเนี่ยคือท่านจะอยู่ทางฝั่งลาวนะคะจะอยู่ทางฝั่งลาวนะคะแล้วก็ มีทั้งหมดเจ็ดเศียรถ้าเก้าเศียรจะเป็นปู่มุจลินนะคะแต่ก็คือคนละสายกันนะเป็นสายหน้าแต่เขาเรียกว่าเหมือนกับคนละตระกูลอะไรแบบเนี้ยนะคะ อ่าแต่ว่าปู่ปทุคาเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าอายุจะมีความเก่าแก่นะเหมือนกับว่าเป็นต้นตอเป็นเชื้อสายของนาคทั้งหมดแล้วก็แตกแตกแตกออกมานะคะอ่า อ่าทีนี้ ชาวราศีมิถุนเมื่อกี้บอกแล้วว่าเอ่อ ดาวพฤหัสเป็นเกษตรใช่ไหม จรอยู่ในปัตตานีนะอันนี้ก็คือจะมีเป็นเอ่อเรื่องหน้าที่การงานจะมีความเข้มแข็งดีอ่านะแต่ยกเว้นยกเว้นในพื้นฐานในพื้นฐานบางดวงบางคนนะที่แบบอาจจะมีสั่นคลอนบ้างเอ่อไม่เสถียรอะไรอย่างเงี้ยไม่ stable มากอะไรอย่างเงี้ยนะจะมีอยู่นะในบางดวงนะคะแต่ว่าซะส่วนใหญ่ก็คือว่าเรื่องหน้าที่การงานจะมีความมั่นคง มีความมั่นคงแล้วก็ประสบความสำเร็จดีส่วนใคร เมถุนคนไหนที่มีหุ้นส่วนมีหุ้นส่วนมีคู่ค้าอะไรอย่างเงี้ยเอ่อถ้าสมมติว่ามีคู่ค้าดั้งเดิมอยู่แล้วเอ่อมันก็จะไปได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็สามารถพัฒนาต่อยอดได้ถ้าใครมีหุ้นส่วนหมายถึงว่าเปิดบริษัทมีหุ้นส่วนมีกิจการของตัวเองแต่ว่ามีเพื่อนร่วมหุ้นนะอันนี้ก็จะไปได้ด้วยดีแต่ว่าขอให้คุณขยัน นะขอให้คุณขยันมั่นคงอย่าไขว้เขวเพราะว่า เอ่อราศีมิถุนเนี่ยเอ่อมันชอบแบบอ่อนไหวเหมือนลมอะนะเป็นที่ตั้งเหมือนด้วยด้วยชะตาของตัวเองแล้วมันเป็นอย่างนั้นนะมันชอบหวั่นไหวมันชอบคิดเยอะนะคิดเยอะคิดมากคิดนู่นนี่นั่นจนบางทีมันดูแบบว่าดูเยอะไปแล้วมันทำให้เราเสียงานนะเอ่อถ้าเมถุนมีคู่ค้า มีเอ่อเขาเรียกมีหุ้นส่วนที่ดี เอ่อราศีมิถุนประสบความสำเร็จแล้วรวยนะ รวยเลยเพราะฉะนั้นถ้ามิถุนคนไหนที่เจอเพื่อนเจอหุ้นส่วน ที่มันโอเคอยู่แล้วนะคะในไพ่นี้บ่งบอกเลยว่าถ้าเพื่อนหุ้นส่วนโอเคคุณต้องรักษาเขาไว้ เพราะนี่คือเป็นบันไดก้าวแรกที่จะทำให้คุณแบบว่ามั่นคงในอนาคตนะคะ นะมั่นคงนะเพราะว่าเนี่ยเหมือนเป็นคนเก่งอยู่แล้วอะเหมือนเป็นคนเก่งนะคะเนี่ย แล้วก็โชคก็จะมานะโชคจะมาโชคจะได้จากหนึ่งความสามารถของตัวเองอยู่แล้วหนึ่งสองก็คือจะได้จากเพื่อน นะคะจะได้จากเพื่อนจากบริวารจากมิตรที่จะสามารถทำให้ชาวราศีเมถุนพบเจอคำว่ารวยได้พบผ่านคำว่ารวยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รักษาเขาเรียกอะไรอ่ะความสัมพันธ์หรือเสถียรภาพหรือทำให้มันแบบว่าแบบสร้างพรมแดนมากั้นนะคุณจบเลยนะ เนี่ยนะเพราะว่าคือครั้งแรกมันจะต้องทำแล้วทำให้ดีเลยคุณทำได้นะคะเนี่ยเหมือนหนุมานครองเมืองเนี่ย แต่ถ้ามาแค่ครั้งที่สองแล้วเหมือนกับว่าขึ้นไปอีก step หนึ่ง ทำไม่ดีนะมันมีสิทธิ์ล่มนะคะมันมีสิทธิ์สามารถมีสิทธิ์ล่มได้ถึงแม้ว่าเหมือนหนุมานเนี่ยคุณจะนั่งเมืองครองเมืองยังไงไม่รู้อะแต่ถ้าคุณทำพลาดคุณทำผิดหรืออะไรไม่รู้อะคุณก็จะเหมือนหนุมานเนี่ยแหละร้อนก้นร้อนบัลลังก์อยู่ไม่ได้นะคือเพราะฉะนั้นทำครั้งแรกทำแล้วตกลงทำให้ดีเลยคุณอยู่ได้ยาวเลยนะอยู่ได้ยาวเพราะว่าเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถแต่พื้นฐานบางคนน่ะต้องเจาะดวงเอาว่าคุณทำได้ไหมคุณทำแล้วคุณทำดีไหมแต่จริงๆคือ มันมีสมบัติอะไรรออยู่ในเบื้องหน้าเนี่ยมันมีอยู่นะถึงแม้ว่าเอ่อในถึงแม้ว่าชาวมิถุนอดีตบางคนอาจจะเคยรวยอาจจะเคยมีนู่นนี่นั่นแล้วมันสูญเสียไปทีเนี้ยงวดเนี้ยหลังจากกลางปีเนี้ยเป็นต้นไปอ่ะชาวราศีมิถุนจะได้ทุกอย่างกลับคืนมา บอกเลยว่าจะได้อย่างที่คุณปรารถนาแต่ว่าหนึ่งคุณต้องถือศีลสองห้ามหักหลังหุ้นส่วนคู่ค้าคุณหรือว่าลูกค้าคุณก็ต้องมีความจริงใจอะไรพวกนี้นะเอ่อคือถ้าสามอย่างสองสามอย่างนี้มีครบนะคุณกินได้ยาวเลย เนี่ยเพราะว่ามันกำลังมาแล้วนะแล้วก็คือดวงของใครที่มันยังติดติดขัดขัดติดติดขัดขัดเนี่ย ให้ถือศีลเยอะๆเลยนะคะถ้าใครรู้ตัวว่าเราบกพร่องเราผิดจุดไหนเราแก้ไขก็จะสามารถดำเนินธุรกิจอันนั้นไปได้นานนะคะแล้วก็คนที่ทำงานบริษัทนะอย่างเป็นลูกจ้างเขาทำงานบริษัทหรือว่าเป็นผู้จัดการนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสที่แบบจะได้เดินทางไปเติบโตในในในต่างแดนน่ะคือเหมือนแบบว่า เอ่อบริษัทอาจจะส่งคุณคุณอยู่ภาคกลางบริษัทจะส่งคุณไป เอ่ ขึ้นเป็นแอเรียไปคุม โซนอีสานอย่างเงี้ยโซนเหนือโซนใต้อะไรก็ว่าไปคือจะมีการขยับขยายตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะอาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่ได้ได้ รถประจำตำแหน่งคันใหม่เอาง่ายๆนะแล้วก็อาจจะแบบว่าได้ขึ้นตำแหน่งเงินเดือนขึ้น เงินขึ้นอะไรแบบนี้คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่ได้ทำงานประจำไม่ได้มีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยก็อาจจะมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่รถใหม่หรืออาจจะมีเกณฑ์แบบได้ซ่อมบ้าน ได้ทาสีใหม่คือได้เหมือนรีโนเวทมันใหม่อะไรแบบนี้มันจะมีเกณฑ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะตามเกณฑ์ชะตาแต่ถ้าคนทำธุรกิจต้องทำแบบที่อาจารย์บอกนะแล้วจะมั่นคงนะคะในส่วนของไพ่สรุปเนี่ยจะบอกว่าดีมากๆนะจะพูดภาษาอื่นแบบบ้านๆเดี๋ยวมันก็จะดูหยาบไปอะไรประมาณนี้นะ เออแต่บอกเลยว่าดีมากสองคนนี้คือสามีภรรยากันใช่ไหมอันนี้อันนี้พระนารายณ์ เอ่ออันนี้พระแม่ลักษมีนะเงินทองไม่รั่วไหลไปไหนอยากจะบอกเลยเรือล่มในหนองนะเงินทองไม่ได้ไปไหนแล้วเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าเอ่อของคุณน่ะถ้า คุณทำธุรกิจอะไรอยู่ก็ไม่รู้แต่ถ้าคุณดูดีๆร่วมหัวร่วมหางคือคุณก็ยังได้ผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะแล้วคุณจะได้เงินจากการทำธุรกิจที่คุณวางเอาไว้เพราะฉะนั้น คือเหมือนกับว่าได้คู่ค้าดีได้ลูกค้าดีได้หุ้นส่วนดีคือจบ มิถุนสบายกินยาวแล้วสิ่งที่ทำได้เงินก้อนด้วยนะถึงแม้ว่าเอ่อเอ่อในธุรกิจของบางคนจะเป็นธุรกิจเล็กๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวภายภาคหน้านะจะมีโอกาสได้งอกเงยแล้วก็มีโอกาสได้เดินทางในต่างแดนด้วยอาจจะแบบว่า เอ่อมีโอกาสเดินทางไกลก็ได้หรือเดินทางไปต่างประเทศเพื่อดูงานแล้วกลับมาคือมาทำธุรกิจของตัวเองเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะคะนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนเนี่ยคือบูชาพญานาคดีๆนะคะมิถุนบูชาครูดีๆเนี่ยได้แน่นอนเงินก้อนรออยู่แล้วก็มีเกณฑ์ที่แบบว่าเอ่อจะได้โชคลาภแบบฟุกๆด้วยนะมีเกณฑ์เสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรแบบเนี้ย นะคะมีเกณฑ์อย่างสูงเลยแล้วสิ่งที่คุณคิดคุณทำจะประสบความสำเร็จในในภายภาคหน้าแต่ว่าเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ในงานของคุณที่คุณทำด้วยนะแล้วก็ เอ่อมีเกณฑ์ที่จะเดินทางต่างแดนเนี่ยช่วงนี้มันก็มีโควิดเนาะ วัคซีนอะไรก็ยังไม่มีนะคะถ้ารู้ว่ามันชะลอได้ก็เอ่อจะใช้โซเชียลใช้เครื่องมือการสื่อสารอย่างอื่นนะคะเพื่อทำธุรกิจการค้าอะไรแบบนี้ ยังได้อยู่นะคะเราเดินตัวเราไปไม่ได้เราเสี่ยงโรคเราก็ใช้สื่อแล้วกันนะทั้งมือถือทั้งนู่นนี่นั่นก็คือใช้ไปนะคะ safe safe แต่เงินคุณจะเข้ามาแล้วงานที่คุณทำได้อย่างก็คืองานที่ทำเกี่ยวกับสื่อโซเชียลก็คือสามารถได้เงินด้วยนะเป็นกอบเป็นกำนะคะชาวราศีเมถุนที่ทำงานกับเด็ก นะคะจะจะมีโอกาสได้เงิน นะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือชาวราศีเมถุนมีโอกาสได้ลูกเหมือนกันนะคือใครที่รอคอยที่แบบว่าอยากจะมีลูกไปหาหมอไปคือไปได้เลยค่ะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะค่อนข้างสูงแล้วก็สูงมากด้วยถ้าคนพร้อม ก็ปล่อยได้เลยนะมีได้เลยนะแต่ถ้าใครไม่พร้อมก็ค่อยว่ากันนะคะดูดูเอาเองก็แล้วกันนะแต่ว่ามันมีเกณฑ์มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภนะเป็นเงินทองนะที่มาจากงานแล้วก็โชคลาภเป็นสัตว์สองเท้าอาจจะเป็นลูกของเราก็ได้นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้จุดนี้เงินก้อนกำลังมานะอะไรที่ชาวราศีมิถุนกำลังทำกำลังวางแผนนะคะ คือขอให้ทำให้รอบคอบแล้วรักษาสิ่งที่มีอยู่ให้ดีที่สุดแล้วก็ถือศีลทำบุญให้มากที่สุดด้วยแล้วทุกอย่างจะเข้ามาทุกอย่างที่คิดมิถุนที่คิดว่าแบบว่าเดือดร้อนเอ่อเหมือนกับว่าทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จบางอย่างยังโดนมัดอยู่เลยยังโดนขมวดปมอ่ะหลังจากที่ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระและปฏิบัติตนให้ดีนะ เดี๋ยวค่อยๆจะค่อยคลี่คลายเข้ามาเองนะคะปมมันจะแก้ออกได้ทีละปมนะอ่า อ่าแล้วก็เดี๋ยว มาดูในส่วนของเรื่องความรักของชาวราศีเมถุนนิดนึงนะคะในส่วนของไพ่ป๊อกนะ อ่าชาวราศีเมถุนนะอันนี้ถึงคิวของเรื่องความรักและ นะเดี๋ยวดูในส่วนของไพ่ป๊อกนิดนึงนะคะสั้นๆคือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเกษตรนะจรอยู่ในภพปัตตนินะคะร่วมกับดาวเสาร์นะ อันเนี้ย คือเรื่องความรักคือต้องระวังนิดนึงนะคะ นะเดี๋ยวจะดูอันนี้ คู่ไปด้วยสินะ ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเปล่า ถ้ามี อะไรเตือนก็จะเตือนให้นะ อืม อืมเออชาวราศีเมถุนเนี่ย มันเหมือนลมจริงๆนะคือ เอ่อช่วงเนี้ยคือบางที แฟนอะหรือคู่ครองเนี่ย อาจจะทำอะไรให้เราแบบไม่ถูกใจก็ได้นะแล้วเราจะหงุดหงิดยิ่งเมเมถุนบางคนที่แบบว่าเป็นคนไม่ค่อยพูดเนี่ยนะมันจะเก็บเก็บทุกอย่างไว้หมดเลย แล้วมันจะระเบิดทีเดียวเพราะฉะนั้นก็คือว่า ทำยังไงก็ได้อย่าให้ตัวเองระเบิดอะไรเรื่องอะไรบางอย่างที่คู่ของทำให้ถูกใจคืออย่าเก็บ เรื่องนี้นิดหน่อยๆบางอย่างอ่ะมันปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านไม่ต้องเอามาแบบแบบจดจำอะไรประมาณนี้นะเพราะบางทีคู่ของเมถุนบางทีก็เป็นคนพูดจาแรงเหมือนกัน นะแล้วเมถุนบางทีไม่พูดไม่พูดเก็บไว้ก็คือระเบิดเลิกก็เลิกเลยอะไรเงี้ยแล้วยิ่งมันมีเกณฑ์แบบนี้ของดวงดาวเนี่ยนะ มันอาจจะมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งกันจนถึงขั้นเลิกลาก็ได้ นะแต่ยังคู่อดทนกันได้อยู่กันมาแล้วอะไรหลายปีอะนะก็ศึกษาดูใจไปอย่างเงี้ยมันก็ยังพอได้อยู่นะเนี่ยเลขห้าขึ้นเต็มเลยนะก็คืออันเนี้ย ทำเองก็ได้แม้กระทั่งเรื่องความรักก็ต้องยังต้องเรียนรู้ยังต้องมีครูครูที่จะสอนสอนเรื่องการเรือนออกเรือนอะไรพวกนี้นะคือจริงๆอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่ามีดาวพฤหัสอยู่กับตัวอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยมันจะแบบอาจจะเข้มแข็งเกินไปนะแล้วก็มีเกี่ยวกับส่วนของเลขแปดในส่วนของอันนี้ขึ้นมาของราหูคือ ทำยังไงก็ได้ให้คุณเรียนรู้เขาเรียกอะไรเรียนเขาภาษาเคยได้ยินไหมเขาเขาเรียกว่าเรียนวิชารักอะแต่มันไม่ใช่รักแบบทะลึ่งทะลึ่งนะอาจจะเป็นแบบว่าเรียนเรื่องการครองเรือนอย่างเงี้ยหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นสิ่งที่แบบว่า ชาวเมถุนยังต้องศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตคู่หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะ แล้วเออ มันจะผ่านพ้นไปได้นะคะอืม ชาวราศีมิถุนเอ่อถ้าคนโสดนะ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้แฟนนะคะมีเกณฑ์ที่จะแบบว่าเหมือนมีคนเข้ามาทั้งผู้ชายผู้หญิงแหละจะมีคนมาจีบคนอะไรทั้งผู้ชายผู้หญิงนั่นแหละนะคะมีเกณฑ์ที่แบบว่าจะเจอคนถูกใจมีเกณฑ์ที่จะได้คู่นะแต่ว่าความสัมพันธ์ยังไม่พัฒนาก้าวหน้าเพราะว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย บางทีก็ยังไม่ชัดเจนนะยังไม่ชัดเจนมากคือยังมีอะไรที่แบบปิดบังเรารู้ เรารู้เขาไม่หมดพูดง่ายๆนะหรือว่าเขายังไม่โอเพน ยังไม่เปิดแบบว่าซะทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเอ่อหรือบางคนคบๆไปมันแบบเฮ้ยมันพอคบศึกษาดูใจมันไม่คลิกอะมันไม่ใช่ถ้ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะเพราะว่ามันจะมีเกณฑ์ของดาวเสาร์อยู่อะไรที่มันไม่ใช่มันก็จะแบบว่า ทำให้มันจางหายไปอะนะส่วนคนที่แบบว่าเป็นคู่เจ้ากรรมมาอยู่ร่วมกันต้องอดทนนะคะต้องมีความอดทนเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่แบบว่าถ้าคนไม่ใช่มันจะไปนะมันจะมีเกณฑ์การเลิกลาเกิดขึ้นหรือ ถอยห่างมาอีกก้าวหนึ่งก็ได้นะสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะนะคนโสดตอนนี้คือยังแบบว่าโอเคมากนะคะยังโอเคยังปลอดภัยยังสามารถเลือกได้แค่คนไม่ใช่คู่ไม่ต้องคิดเลยมากก็จบไปแต่ไอ้คนที่จะคิดมากในไพ่ ใบเนี้ยชุดเนี้ยก็คือคนที่มีคู่แล้วนะก็ต้องให้อภัยถ้อยทีถ้อยอาศัยอย่าใช้คำพูดที่รุนแรง นะคะแล้วเมถุนนะเตือนเลยว่าอย่าเก็บ อะไรก็ตามอย่าเก็บนะแล้วบางทีมันอาจจะมีผู้ใหญ่ นะ เนี่ยบางทีคิดดีๆนะบางทีอาจจะมีปัญหาของเอ่อเรื่องผู้ใหญ่ทางเราหรือทางเขาก็ได้นะอาจจะสร้างความแบบปวดหัวกวนใจให้เรานะคะจนแบบว่ามาเกิดการทะเลาะกันหรือว่าเกิดประเด็นประเด็นถกเถียงพูดคุยกันอะไรแบบเนี้ยนะแล้วบางทีอาจจะมีการเดินทางนะนี่มันเป็นเลขที่แบบเอ่อเกี่ยวกับการเดินทาง เกิดขึ้นอาจารย์เลยตีความหมายว่าโอเคการเดินทางนี่อาจจะเป็นการเลิกลากันก็ได้นะมันมีความลังเลจะไปดีไม่ไปดี อย่างเงี้ย เนี่ยมันจะมีความลังเล อันนี้คืออยู่อยู่อยู่ที่ตรงขานะหมดเลยสองข้างนะอันนี้จะมีเกิดความลังเลเกิดความอะไรแต่ว่าในใจยังละอายต่อบาปสมมติคนที่อยากคิดอยากจะเลิกนะถ้าสมมติว่าเป็นเป็นแฟนมีครอบครัวน่ะ บางทีอ่ะ ทั้งคุณและเขาอ่ะบางทีบอกว่าไม่เอาแล้วฉันไม่เอาแล้วฉันเบื่อหน่ายฉันอยากจะเลิกฉันอยากจะทิ้งผู้ชายคนนี้อยากทิ้งผู้หญิงคนนี้ละ แต่บางทีมันอยู่กันมาแล้วเนี่ยมันมีการพูดคุยนะมีการพูดคุยมีมีคำพูดมีอะไรแล้วก็ทำให้เกิดการลังเลนะแต่ว่าบางทีเราคิดว่าเราจะทิ้งเขาแต่เรายังเป็นคนดีอยู่เงี้ยเหมือนกับยังมีดาวเกตมีดาวครูบาอาจารย์เนี้ยให้เราสำนึกผิดว่าเอ้ย ผู้หญิงคนนี้ก็ดีกับเรานะ เกื้อกูลเรามาอะไรอย่างเงี้ยส่วนบางทีเอ่อ ผู้หญิงอาจจะคิดว่าเออทิ้งเขาไปแล้วเขาจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยคือมันจะมีความห่วงใยอะไรมันก็เลยยังยังไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเอ่อเนี่ยแล้วมันก็จะมีไอ้ข้างเนี้ยอันนี้คืออยู่ในตำแหน่งที่เป็นขางสองข้างเลยนะอาจจะมีคนเข้ามาเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามายุ่งเหยิงอาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้นู่นนี่นั่นแบบอาจจะเป็นธุรกิจเรื่องการงานก็ได้นะแล้วมันก็เลยทำให้ความรักครั้งเนี้ยบางทีเหมือนกับว่า ยังแบบ อึมครึมโมโหทะเลาะกันบางอย่างก็คือไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนในในเกือบทุกๆเรื่องแต่ก็อยู่มันไปอย่างนั้นแหละแล้วสักพักก็จะเกิดเหมือนไพ่อันนี้นะเกิดความเบื่อหน่ายเกิดอะไรอย่างเงี้ยอยากจะทิ้งอยากจะไปก็ไปไม่ได้ห่วงอีก นะแล้วก็แบบอาจจะคิดว่าเออเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดก็เรื่องแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นก็คือ ตอนเนี้ย ถ้าใครมีครอบครัวก็ให้อภัยกันก็แล้วกันนะคะนะ ระวังระวังเกณฑ์ที่บอกไปก็แล้วกันนะนอกนั้นก็ อยู่ที่การปรับอารมณ์แล้วนะคะอันนี้ก็ฝากชาวราศีเมถุนไว้ด้วยนะคะเกิดการปรับอารมณ์ของตัวเองนะคะให้มันแบบว่ามั่นคงนะ ทีนี้เมื่อกี้ไม่รู้บอกหรือยังว่าใครที่คอมเมนต์มาใต้คลิปนะ ที่ที่ไปกดติดตามช่องใหม่นะคะอาจารย์จะให้เศียรอันนี้เศียรปู่นี้บูชานานมากแล้วนะ เป็นของ พระพี่ชายนะก็คืออันนี้จะให้จะให้ไปนะคะเพราะว่าปีนี้จำไม่ได้ว่าแจกอะไรไปบ้างหรือยังนะเออแต่อันเนี้ยก็คือทำคลิปออกมาแล้วก็จะเปิดเปิดช่องเพิ่มนะก็รบกวนไปกดนิดนึงกดติดตามกดไลค์นะคะแล้วก็เดี๋ยวรับอันนี้ไป บอกด้วยนะว่ากดติดตามแล้วนะคะน้องแอดมินจะได้รู้นะคะแล้วก็รบกวนนิดนึงนะคะเดี๋ยวกดติดตามแล้วก็เดี๋ยวคุยกันให้น้องติดต่อกลับไปทิ้งเบอร์ติดต่อหรือว่าที่อยู่อะไรไว้ก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวอาจารย์เลือกเรื่องนะคะแล้วให้น้องติดต่อกลับไปนะ ก็ยังไงฝากติดตามคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันในเดือนหน้านะคะ